วันนี้เราก็มาดูที่หน้างานนะครับ
อยู่ไอ้หม้องแท่นปูนครับหลังแท่นปูน
น้ำแผ่นปูน
บ่มีแต่สร้างโครงสร้างนะเขาไป
ตอนนี้กำลังหอดอยู่ขั้นตอนโครงสร้างอยู่ครับ
แม่น
ส่วนมากเพิ่นซื้อของโกบอนบ่ครับ
แม่นจ้ะโกบอนทั้งนั้น
อืมโฮมวันนี่ได้ขายเพิ่นอยู่บ่เนาะ
ลองถามเบิ่งก็ได้จ้ะ
ทำอะไรครับเฮีย
เพิ่นแบบนั้น
เฮียทำอะไรครับ
เดี๋ยวเคยสั่งอยู่
แม่นครับผม
เครดิตเพิ่นด้วยครับ
พวกนี้มวลเบากับเก่าเพิ่นสั่งอยู่หั่นอยู่
แม่น
อืมบอกด้วย ของโกบอนนั่นล่ะพวกกระเบื้องมัน
แต่ก่อนเพิ่นเพิ่นสั่งอยู่โฮมวันอยู่ม่วนเบา
แม่นครับ อุณหตาเพิ่นสั่งตัดบ่ครับ
ของคนเอง
โอ้ของเพิ่นเองครับ
วัน ของเพิ่นเอง
ครับ
อืม
อัน เรื่องอลูมิเนียมเนี่ยของเพิ่นเอง
อืม
โอ้เป็นบริษัทตัดเอง
ครับ
แม่นจ้ะ
พวกประตูภายในนะภายภายในภายนอกครับ
โอ้เอา
ตั้งแต่ก่อนเพิ่นก็ไปเอาอยู่โฮมวันอยู่เด้
อืม
พวกไอ้อิฐม้วนเบาก็มาส่งกับของโฮมวัน
ทั้งบ้านเลยหัวหน้า
ทั้งหลังเลยเหรอตัวนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดเบิดบ่หัวหน้าแม่นบ่
ทั้งหลัง
แม่น
กำแพงสมาร์ทบอร์ด โอ้โหเขาเขาเห็นง่ายอยู่
เนาะ
อืม สมาร์ทบอร์ดเลย โอ้โหอิฐมวลเบาเราก็ใส่สมาร์ทบอร์ด กำลังก่อสร้างครับผม ไป